สวัสดีตอนบ่ายของมาส่งแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้าง
Hmm.
โอ้ไม้ถูพื้นสีชมพู สุดยอด เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากในการกำจัดใยแมงมุมออกจากบ้าน แมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เออ แบบนี้มีแค่ในหนังสยองขวัญเท่านั้นแหละ เออ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะเออ เออเขายังชั่วไอ้สัตว์ประหลาดเอ้ย ตอนนี้ฉันจะขังแมงมุมไว้ในคุกที่ดูดฝุ่นให้หมด แล้วในกล่องของฉันมีอะไรบ้างโอ้ถุงมือยาง เจ๋งเลย ตอนนี้กำจัดขยะออกให้หมดจากบ้านในฝันของฉัน ใยแมงมุมออกไป เยี่ยม ฮะเจ๋งมาก โอ้ว้าว อ๋อใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันว้าว พรมสีชมพูนี่เหมาะกับฉันมากเลย แต่ตอนนี้ต้องใช้มันสำหรับทำผนังบ้านของฉัน เอาล่ะเทียบกระดาษ งั้นก็มาเริ่มปูพรมสีชมพูให้ทั่วบ้านกันเลย ฉันชอบสีนี้มากๆอ๋อสวยงาม แล้วก็หัวใจสุดน่ารักอยู่บนหลังคาด้วย อืม ฉันว่านี่มันเหมาะกับฉันมากเลย ต้องตัดผมสักหน่อย แต่ไม่ใช่ผมของฉัน แต่เป็นที่บ้านต่างหาก มันต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน อืม สมบูรณ์แบบ เออ เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ ดูนี่สิ พริงเกิลสีฟ้า เพื่องานนี้เลย ในที่สุดมันก็มีประโยชน์ที่ฉันกินพริงเกิลมาตลอดชีวิตและสะสมกระป๋องมาด้วย ฉันเตรียมมันไว้สำหรับงานนี้ แล้วก็เยลลี่หมีสีฟ้าของโปรดด้วย แล้วก็โอริโอที่หลังคา ใช่ดูดีมาก แล้วก็ธงด้วย แล้วก็เออ มีอาทำอะไรเนี่ย อ๋อ ฉันก็กำลังเป่าลูกโป่งไงล่ะ ลูกโป่งสีเหลืองเหมาะกับการทำบ้านของฉันมากเลย ก่อนอื่นเราต้องเป่าลูกโป่งให้หมดก่อน แล้วก็ อันสุดท้ายแล้ว โอ๊ยเหนื่อยจังเลย โอ๊ยเป็นลม เออมีอาเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร เจ๋ง เฮ้อ ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านของฉันแล้ว มาเริ่มจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน ลูกโป่งสีเหลืองทำให้ฉันนึกถึงไส้กรอกยาวๆเลย แล้วก็พระอาทิตย์ด้วย โอ้ว้าว กล้วยอร่อยจังเลย แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ ขุดหลุม เอาไปเลย แล้วก็เอากล้วยฝังลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องรดน้ำ ว้าว ต้นไม้ที่ฉันปลูกมันเจ๋งจริงๆ ดูนี่สิกล้วยที่ฉันปลูกเองเลย น่ารักมาก อ๋อตอนนี้ฉันต้องการเตียงอาบแดดสำหรับการพักผ่อนด้วย สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็พักได้แล้ว โอ้ว้าวกล้วย เพื่อนบ้านคงไม่ว่าฉันจะกินสักอัน เอออะไรนะหลบไปเลยนะ อย่าทำแบบนี้ เออก็ได้ งั้นตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับสวนหน้าบ้านของตัวเองแล้ว โอ้จริงด้วยฉันมีรถแข่ง แต่มันจะวิ่งที่ไหนล่ะ เราต้องประกอบสนามแข่งอันใหญ่ ใช่แล้ว งั้นก็วิ่งเลย เจ๋งจังเลย วิ่งเร็วมาก อืมโอ้ยน่าเบื่อจังเลยของเล่นเด็กๆ เอาล่ะ ฉันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ในนี้มีชุดเครื่องมือและชิ้นส่วนของชิงช้าของฉัน ใช่แล้ว และตอนนี้ก็ต้องเอามันประกอบกัน แบบนี้เลย ฉันประกอบชิงช้าสีชมพูได้แล้วยูนิคอร์นนั่งอยู่ตรงนี้นะ เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ขาดกล่องจดหมายโอ้น่ารักจังเลย โอ้ว้าว อืม ฉันก็อยากได้กล่องจดหมายเหมือนกันนะฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันต้องตกแต่งมันด้วยดอกไม้ สีแดง แล้วก็พิมพ์ลายลงไปเลย น่ารักมาก เออ ใช่แล้วเจ๋งมาก ฉันก็มีไอเดียแจ่มๆเหมือนกัน มันเจอกับฮิปโปน้อยของฉัน มันชื่อบ๊อบ มันปกป้องจดหมายของฉัน สวัสดีทุกคน ฉันคือแซมบุรุษไปรษณีย์ฉันเอาจดหมายของพวกเธอมาส่งด้วย เธอมีกล่องจดหมายที่สดใสจริงๆ เอาไปเลย แล้วก็สวัสดีเดน ฉันเอาจดหมายมาให้นายด้วยนะ หวังว่านายจะมีความสุข เอ้ยเจ็บจังเลย ให้ตายเถอะ เปลี่ยนกล่องจดหมายเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันไม่เอามาส่งแล้ว โอ้ว้าวแล้วนี่ใครเนี่ย เธอสวยจังเลย นางฟ้าหรือเปล่านะ เออ เออ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เออ นี่คือจดหมายของเธอคนสวย เออขอบคุณ ฉันต้องไปแล้วเจอกัน ฉันไม่รู้ทำไม แต่ฉันเบื่อรถนี้แล้ว เออ โอ้จริงด้วย ฉันยังไม่ทำอะไรกันในบ้านเลย เดี๋ยวเรามาสร้างห้องในฝันกัน โอ้ ในนี้ว่างเปล่ามาก ฉันต้องการอะไรเจ๋งๆในนี้ งั้นเริ่มจากกำแพง สีฟ้าบนผนังมันต้องดูสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เพิ่มสีให้ทั่ว เจ๋งจัง และอะไรต่อนะ จริงด้วย พรมไง ตัวต่อแบบนุ่มๆ มันเหมาะสำหรับห้องผู้ชายมาก สุดยอด และตอนนี้ยังขาดของเล่นที่กำแพง และมันก็อยู่นี่แล้ว มีทั้งค้อนและก็ปืน blaster โอ้ มีคนเฝ้าของเล่นด้วยนะ มนุษย์สีฟ้าฮอกกี้วอกกี้ด้วยลืมได้เลย เจ๋งมาก ดูนี่นะรูปที่ผนัง แล้วก็คริสตัลก็ไม่เสียหาย เอ้ยระวังด้วย ฉันต้องไว้ที่มุมนี้
Oh.
โอ้ แล้วก็มาเพิ่มบ้านหนูน้อยแฮมสเตอร์ เจ๋งมาก งั้นมาพบพีชเจ้าหนูน้อยแฮมสเตอร์ของฉัน มันจะอยู่กับฉันเลย มีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ๋ง ตอนนี้เราสามารถพักผ่อนและเล่นสนุกได้ เจ้าเพื่อนตัวน้อยนำโชคมาให้ฉันในเรื่องเกม ฉันมีทุกอย่างแล้ว มีความสุขจัง มันสุดยอดสุดๆเลย ฉันก็อยากจัดห้องของฉันเหมือนเดนด้วย แต่ก่อนอื่นต้องทำเล็บให้เสร็จก่อนนะ อ๋อ เล็บสีชมพูแบบนี้มันเลิศยิ่งกว่าใคร เฮ้ย ทำไมกำแพงถึงขาวขนาดนี้ แบบนี้ไม่ได้ อ๋อ น่ารักมากต้องทาสีชมพูด่วนแล้ว เป็นหัวใจหมดเลย
Oh.
อ๋อ น่ารักใช่ไหมะ เธอก็ด้วย
Nice.
อ๋อ สมบูรณ์แบบ อ๋อ
No.
แต่พื้นยังว่างเปล่าอะ มาเพิ่มพรมสีชมพูกันเถอะ น่ารักมากก้อนเมฆน่ารักน่ารัก แล้วก็ไฟสวยๆก็ไม่เสียหาย อ๋อ น่ารัก ฉันมียีราฟสีชมพูด้วยแขนยาวสุดๆฮะ แปะไว้ตรงนี้เลย และตอนนี้ก็รูปแปะฝาผนัง น่ารักมาก เยี่ยมเลย ตอนนี้ต้องมีโต๊ะที่มุมนี้ด้วย
Okay.
ฉันไม่มีที่วางของพอดี และมุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกด้วย จะได้แต่งหน้าให้สวยทุกวัน โอ้ต้องแต่งหน้านิดหน่อยนั้นเนี่ย มันเลิศมาก ผมของฉันก็นุ่มที่สุด แล้วน้ำหอมหอมๆคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ดูสิ เยี่ยมมากห้องของฉันมันสวยที่สุดเลยแมวน่ารัก ฉันเกือบลืมไปเลยแมวของฉันชื่อมา ธา
All right, all right, all right.
อืมผนังสีขาวทำให้ฉันเศร้าอะเราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ เริ่มด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลือง เพื่อให้สว่างและสดใสมากขึ้น เทสี แล้วก็ทาด้วยลูกกลิ้ง ฉันชอบทาสีผนังมากๆ ตอนนี้ฉันจะวาดดวงอาทิตย์ สดใส ดูสิ มันน่ารักมาก แล้วก็เรืองแสงด้วย สวยงาม เยี่ยม และตอนนี้เราต้องทาทุกอย่างให้เสร็จฮะ สีเหลืองสมบูรณ์แบบ
Nice.
แต่ฉันไม่ชอบนั่งบนพื้นเลย เราต้องเพิ่มอะไรนุ่มๆ ก็อย่างเช่นทราย ฉันชอบหาดทรายมาก เยี่ยม และตอนนี้ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ และตอนนี้ก็กำแพงจะมีรูปน่ารักน่ารัก ฉันมีทั้งดอกไม้และก็เจ้าเป็ดน้อย ฮะ น่ารักจังเลยเจ้าเป็ด โอ้ ฉันวางของของฉัน ฉันจะผูกตุ๊กตาสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลย อ๋อ น่ารัก ใช่แล้วเข้าตรงนี้ แล้วก็โต๊ะที่มุมนี้ ฉันต้องการที่นั่งด้วย
Duh.
โอ้ห่วงยางสีเหลืองเหมาะมากเลย
Oh.
ที่นี่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันอยากเล่นอะคูเลเล่ด้วย แต่ว่าไว้ที่หลัง แล้วก็ดอกไม้บนเพดาน สมบูรณ์แบบและรูปถ่ายสัตว์เลี้ยงน่ารักของฉันด้วย มันน่ารักมากฉันรักมัน
Hey.
มานี่เลยริชี่ อ๋อเพื่อนรักของฉัน ร้องเพลงกับฉันสิร้องด้วยกัน บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์บ้านหลังนี้เธอชอบมากที่สุด ฉันไม่เคยเห็นลูกกวาดสกิทเทิลที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ และไม่เคยตกแต่งบ้านขนมปังขิงแบบนี้ด้วย ดูนั่นสิ ครีมก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน ฉันคิดว่าฉันสามารถทำให้บ้านที่สวยออกมาได้นะ ดูนี่สิมันเจ๋งแค่ไหน อืม ฉันคิดว่ามันต้องออกมาอร่อยด้วยนั่นเนี่ย เอาล่ะนั่นฉันไม่ต้องการ คอยดูนะมันสนุกแค่ไหนใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เอาล่ะ อิฐพร้อมแล้ว เอาวัสดุที่เหลือเข้าไปข้างในกัน ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เยลลี่สายรุ้งก็เหมือนกัน ก่อนอื่นฉันอยากลองก่อนนะ อืม อร่อยจังเลย ไม่ล่ะ ฉันจะไม่ใส่เข้าไปข้างใน แต่ฉันใช้มันตกแต่งหลังคาดีกว่า ดูสิว่ามันสดใสแค่ไหน และเพื่อป้องกันไม่ให้มันปลิวนะ ฉันใช้ลูกกวาดสกิทเทิลส์ของฉัน
Yes!
มันยังสดใสอีกด้วย และยังทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม ฉันนี่เก่งจังเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาของแคนดี้แล้ว ย่า ย่า ฉันใช้มันตกแต่งด้านนอกด้วย และมันมีสีแดงและก็สีขาวน่ารัก มันจะออกมาสวยงามมาก แต่ยังไม่หมดนะ ต้องมีลูกกวาดอีกเยอะๆ ไม่ใช่แค่แบบเดียวด้วย แล้วก็อย่าลืมปล่องไฟนะ เราต้องตกแต่งมันเหมือนกัน แล้วจะทำยังไงกับหน้าต่างดีนะ โอ้ช็อกโกแลตของไบรอันต้องเข้าแน่นอน เขาไม่ต้องการมันอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยฉันโดนขโมยช็อกโกแลตตอนกลางวันแสกๆ อย่าแค่งกได้ไหมเนี่ย ช็อกโกแลตมันอร่อยมากๆด้วย และมันก็เหมาะกับหน้าต่างของฉัน มันทำให้น่ารักยิ่งขึ้น โอ้อร่อยจังเลย เอาล่ะงั้นก็หักและเอามาตกแต่งกัน พร้อมแล้ว เราต้องทำให้มันสดใสยิ่งขึ้นด้วยนะ เอาล่ะ บ้านของฉันเกือบจะพร้อมแล้ว ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ งั้นตอนนี้ก็ตาฉัน มาเริ่มจากแผ่นเยลลี่กัน เอ้ย เอ้ย หนักเป็นบ้าเลย เอ้ย เจ็บจังเลย เยลลี่โง่เอ้ย ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะเข้ากับผนังนะ เอาล่ะ มาลงมือกัน เอ้ย หนักอะ แบบนี้แหละ ใกล้แล้วไม่เลว ฉันคิดว่ามันออกมาน่ารักมากเลย ฉันมีบ้านเจ๋งๆที่เหมือนทำมาจากน้ำแข็งอะ ฉันคิดว่ามันสวยจริงๆนะ และส่วนสำคัญที่สุดของผนังก็คือฉันจะสร้างหน้ายิ้มจากโอริโอ โอริโอชิ้นใหญ่ๆสองชิ้นจะเป็นลูกตา ส่วนชิ้นเล็กๆฉันจะใช้ทำปากไง ใช่แล้ว แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันต้องการทำจมูกด้วย เพื่อจะทำมันฉันจะเอาเมล็ดของแครอทออกมา เออ นี่ไง เห็นไหมล่ะ จากนั้นก็หว่านเมล็ดลงไปในถัง แล้วก็ขุดหลุมลงไปลึกๆ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็รดน้ำสักหน่อยละ มีแครอทแล้ว ตอนนี้แค่ต้องดึงมันออกมา เออ เออ แต่ยังไงล่ะ มันฝังรากลึกเกินไปอะ เอ้ย โอ้ย โอ้ไบรอัน มาช่วยฉันหน่อยสิ ฉันต้องการความช่วยเหลือ ช่วยฉันดึงแครอทออกมาทีนะ เออ เออ มันไม่ได้ผลนะ ฉันต้องการแรงของฟีบี้ด้วย เราเข้ามาช่วยดึงหน่อยสิ ก็ได้ ได้แล้ว เย้ ขอบคุณทุกคนมากเนอะตีมือกันหน่อย เฮ้ยแล้วฉันล่ะ ก็ได้ตีมือกัน ฉันไม่ต้องการใบสีเขียวมันไม่จำเป็น ส่วนแครอทจะเป็นจมูกที่สมบูรณ์แบบ มันกลายเป็นบ้านตุ๊กตาหิมะ ส่วนหลังคาฉันจะโยนหมวกขึ้นไป มันต้องออกมาน่ารักแน่ๆ ทันทัน พวกเธอดูนี่สิมันออกมาสุดยอดมากเลย ไรอันเราเราดูบ้านนายอยู่นะ รู้เลยมะบ้านของฉันต้องเจ๋งกว่าของพวกนายอะ ฉันจะห่อมันด้วยกระดาษของขวัญ มันจะออกมาเหมือนของขวัญจริงๆ เจ๋งเลยใช่ปะล่ะ แต่ว่า นั่นยังไม่หมดแค่นั้นนะ มีของตกแต่งคริสต์มาสน่ารักน่ารักก็ไม่เลว ฉันจะแขวนลูกบอลปีใหม่ไว้ตรงนี้ด้วยมันทำให้บ้านของฉันดูรื่นเริงมากขึ้น เอาล่ะแล้วจะแขวนอะไรอีกดีนะ
Oh.
จริงด้วยนี่แหละที่ฉันบอกไว้ เจ๋งไปเลย เอาล่ะ ยังขาดอะไรอีกนะ โคมไฟ มันก็ดูเข้าเหมือนกันแหละ ฉันคิดว่าบ้านของฉันดูเจ๋งกว่าบ้านของพวกนายอีกนะ แล้วเราต้องทำอะไรต่อหนังสือบอกหน่อยสิ อ่าฮะแล้วเราตกแต่งร้านหน้าบ้านแล้ว นั่นง่ายมากก่อนอื่นฉันต้องการรถลากเลื่อนพร้อมของขวัญ จากนั้นก็ออกมา นี่ไงล่ะปืนมันจะสร้างหิมะเทียมได้ ลุยเลย ปุ้ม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 ระวังด้วยนายยิงที่ฉันนะเออนี่มาอะไรกันเนี่ยนวลเหรอ แล้วยังไงตอนนี้เรามีหิมะเยอะมากแต่ก็น่ารักสุดๆด้วย มันทำให้เกิดหิมะตกจริงๆได้อะ ดูนี่สิ มันเจ๋งแค่ไหน นอกจากนี้ฉันยังมีลูกบอลอีกมากมาย ฉันต้องการลูกใหญ่แบบนี้แหละ เรามาจัดงานปีใหม่กัน
Oh.
เราจะขาดต้นคริสต์มาสได้ยังไง มันกางออกมาเองทันทีเลย แล้วก็ใส่ของขวัญทั้งหมดไว้ใต้ต้นนี้ มันควรอยู่ที่นั่นแหละ โอวิเศษไปเลย สวยงามมาก แต่ว่ายังขาดอะไรอีกนะ ใช่แล้วตู้ไปรษณีย์ แถมฉันยังมีสีแดงด้วยและตกแต่งได้ต้นคริสต์มาส ในนี้ฉันจะใส่จดหมายถึงซานต้า ก็ไม่เลวนะแต่ฉันทำบ้านที่สวยกว่าเยอะแน่ แล้วต้นคริสต์มาสของฉันก็ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาแต่เป็นต้นไม้คริสต์มาสต้นช็อกโกแลต เห็นไหมล่ะสวยแค่ไหน และมันกินได้ด้วยนะฉันตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาส แค่มีครีมยังไม่พอนะ ฉันยังมีคุกกี้ขนมปังขิงที่เหมาะกับต้นไม้นี้สุดๆเลย หนุ่มๆสามารถลองได้นะแต่อย่าลืมเหลือให้ฉันด้วยล่ะ เย้ และของขวัญก็เป็นแบบกินได้เหมือนกัน แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันจะเอาลูกกวาดมาวางด้วย มันดูเหมือนตอไม้เลย จากนั้นก็งอช็อกโกแลตและเอาไปวางบนที่ลูกกวาด มันจะเป็นที่ม้านั่ง เอาล่ะ แบบนี้ล่ะ จากลูกกวาดที่เหลือจะสร้างทางเดินเข้าบ้าน เพื่อจะได้ไปบ้านได้ถูกนะ เจ๋งไปเลย จากนั้นฉันต้องการช็อกโกแลตแท่งทวิกส์ มันจะช่วยฉันสามารถสร้างรั้วได้ ไม่เพียงแค่แข็งแรงนะ แต่ยังอร่อยมากด้วย แต่นอกจากฉันไม่มีใครได้กินหรอก ต่อไปติดตั้งตู้จดหมายที่กินได้ และถังกินได้สับจุ๊บจุ๊บด้วย ใครอยากกินก็หยิบได้เลยอันเนี้ย ฉันคิดว่าเป็นบรรยากาศที่วิเศษสุดๆ ปูนปูน แดน แล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ ตกแต่งบ้านของนายได้แล้ว เร็วเข้า ตกแต่งเหรอ จริงด้วยถึงเวลาแล้ว ก่อนอื่นฉันต้องขุดหิมะสักหน่อย และที่ฉันกำลังทำก็คือเพื่อสร้างสไลเดอร์น้ำแข็ง มันพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันสไลด์ลงไปในหิมะเลย มันไม่เพียงแค่สวยเท่านั้นนะ แต่ยังสนุกมากอีกด้วย โอ้ แต่สไลเดอร์อย่างเดียวยังไม่พอ ตุ๊กตาหิมะก็เข้ากับที่นี่เหมือนกัน เพราะบ้านของฉันยังขาดตุ๊กตาหิมะไปได้ยังไงล่ะ มันต้องเข้ามากแน่นอน ปั้นสองสามลูก แล้วก็มาทำหน้าของตุ๊กตากัน ฉันจะทำจากคุกกี้ลูกกวาดและโคนวัฟเฟิล และเพื่อให้ตุ๊กตาหิมะไม่รู้สึกหนาวนะ ฉันจะใส่หมวกและก็ผ้าพันคอให้เขาด้วย เขาจะได้รู้สึกอบอุ่นไง แต่ว่ามันยังไม่พอ ฉันต้องการน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ เออหนักจังเลย แต่เพื่อตกแต่งบ้านฉันทำได้ทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็มาแกะสลักน้ำแข็งกันได้เลย ฉันอยากทำต้นคริสต์มาสให้ตัวเองเหมือนกัน โอ้ใช่ มันต้องอย่างนี้สิ และไม่โตด้วย ต้องอย่างนี้เลย หนักจัง แต่ฉันต้องยกเข้ามาใกล้ๆบ้าน แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเรืองแสงสีฟ้า ส่วนรั้วฉันจะสร้างจากเยลลี่เหมือนกัน แผ่นแบบนี้เหมาะมากในการสร้างผนัง มันต้องออกมาสุดยอดแน่นอน เหลือแค่ต้องติดตั้งกล่องจดหมายจากน้ำแข็ง เท่านี้ก็เรียบร้อย ลานหน้าบ้านของฉันพร้อมแล้ว ต้องทำอะไรอีกหนังสือ อ่าฮะ ต่อไปเราต้องตกแต่งภายในบ้าน ใช่แล้ว ข้างในยังดูน่าเบื่ออยู่ แต่ฉันสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้เดี๋ยวนี้ เริ่มจากพรมสีแดงแสนสบายกัน มันอยู่ในนี้แหละ มันนุ่มมากเลย เยี่ยมมาก ต่อไปฉันต้องการท่อนไม้ มีเยอะๆ แต่มันก็หนักด้วย แต่ว่ามันช่วยฉันตกแต่งผนังได้ เออ โอ้ย และเพื่อจะทำมันฉันต้องตอกตะปูกับไม้เข้ากับผนัง เรื่องนี้มันง่ายอยู่แล้ว ใช่แล้วเอ้ย เจ็บเป็นบ้า ฉันประเมินความแข็งแกร่งของตัวเองสูงไป แถมตอนนี้ยังเจ็บนิ้วด้วยถ้าเหมือนพอค้อนโง่ๆเอ้ยลองอีกครั้งก็ได้ บางทีอาจจะดีขึ้นในครั้งที่สอง โอ้จริงด้วย มันสำเร็จ ตอนนี้แค่ต้องตอกไม้ให้เต็มกำแพงที่เหลือ ฝั่งนี้ก็ตอกเหมือนกัน มันจะเป็นบ้านที่อบอุ่น ฉันเก่งไปเลย แต่ตอนนี้ยังดูว่างเปล่าเกินไปอะ ฉันต้องการเตาผิง ฉันยกมันขึ้นมาด้วยเชือก โอ้ย ดูนี่สิมันเข้ากับมุมนี้แค่ไหน บนเตาผิงฉันจะวางสนุกขนาดจิ๋วไว้ เห็นปะล่ะมันขยับได้ด้วย ฉันคิดว่ามันเป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยม ต่อไปต้องแขวนถุงเท้าไว้เหนือเตาผิง ซานต้าจะได้เอาของขวัญมาใส่ให้เรา แต่ที่ผนังยังขาดสีสันอยู่นะ อย่างพูดนี่ไง ถ้าไม่มีมันมันดูไม่สำเร็จนะ ที่ผนังดูสุดยอดไปเลย และยังมีพวงคริสต์มาสด้วย และถุงของขวัญสีแดงก็ดูเข้ากับผนังสุดๆ พร้อมแล้ว แล้วตกแต่งอีกนิดหน่อยก็ไม่เลว แต่ว่ายังขาดอะไรที่ให้ความสุขสบายอยู่นะ นั่นก็คือเก้าอี้โยกเยกไง มันอยู่นี่แล้ว แล้วเราต้องการตุ๊กตานัทแครกเกอร์ด้วยอีกสองสามตัว ในกระเป๋ายังเหลือรถไฟของเล่นอยู่ ออกมาเลย มาทำให้ห้องนี้สนุกยิ่งขึ้น รถไฟกำลังออกจากชานชาลาแล้ว ปูนปูนเออเจ๋งอะ มีต้นคริสต์มาสข้างนอกแล้วในบ้านก็ควรมีสักต้น มันดูสดใสมากเลยและของขวัญก็วางอยู่ข้างๆกัน ทุกอย่างพร้อมแล้วตอนนี้ก็พักผ่อนได้ ได้เวลาแห่งความสุขกับคุกกี้แสนอร่อยและโกโก้หวานหวาน สุขสบายมาก ฉันต้องตกแต่งบ้านยังไงดีนะ งั้นมาเริ่มจากพื้นกัน ฉันคิดว่าช็อกโกแลตแท่งต้องเหมาะมากแน่ และในนี้ฉันเดินด้วยรองเท้าที่น่ารักที่สุด โอ้น่ารักจังเลย
Yes!
ต่อไปฉันต้องการครีม มันช่วยตกแต่งผนังในบ้านหลังนี้ได้ สวยจัง และจากนั้นก็ติดลูกกวาดสกิทเทิลส์เป็นแถบติดกับพื้นนะ และติดอมยิ้มกับไม้เท้าที่ผนังเหมือนกับด้านนอกเลย เพราะว่าขนมพวกนี้มันเจ๋งที่สุด พร้อมแล้ว ต่อไปฉันจะสร้างโซฟาให้ตัวเองล่ะ มันทำมาจากขนมปังขิงเหมือนกัน ฉันใช้ครีมเป็นตัวเชื่อมไง และมันก็เป็นโซฟาที่ยอดเยี่ยมของฉัน เจ๋งไปเลย แบบเนี้ยยังสบายมากด้วยนะ แต่ถ้ามีโซฟาแล้วก็ต้องมีโต๊ะ มันทำมาจากขนมเหมือนกัน และตอนนี้ก็ถึงเวลากิน เพราะบ้านของฉันเสร็จแล้ว อืม ฉันนี่เก่งจริงๆ เหมือนกันกับภายนอกฉันตกแต่งภายในบ้านด้วยแผ่นเยลลี่ เดี๋ยวพูดให้ถูกก็คือติดที่ด้านล่าง มันจะเป็นพื้นที่ทำมาจากแผ่นเยลลี่สีฟ้า พร้อมแล้ว และจากนั้นก็ที่พื้น ส่วนผนังจะฉีดสเปรย์ และนั่นก็คือสเปรย์สีขาว แต่ผนังสีขาวเฉยๆมันน่าเบื่อเกินไป มาตกแต่งมันด้วยเกล็ดหิมะสีฟ้าดีกว่า
Yes!
ติดลงไปเยอะๆเลย และที่นี่ฉันจะนั่งเก้าอี้สีฟ้าเหมือนกัน มันเยี่ยมมากเป็นการตกแต่งภายในได้อย่างลงตัว และฉันมีชั้นวางของสีเดียวกันด้วยนะ ที่นี่ฉันจะวางตุ๊กตาหิมะน่ารักน่ารักสองตัว ฉันว่ามันออกมาเจ๋งจริงๆ แต่ชีวิตนี้จะไม่มีทีวีได้ยังไง เราต้องการสิ่งให้ความบันเทิงด้วย ทีวีจะอยู่บนโต๊ะ และฉันก็สามารถดูช่องโปรดของฉันได้ตลอดเวลา ตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ฉันต้องการของเล่นน่ารักน่ารัก และในที่สุดก็ได้เวลาผ่อนคลายกับโค้กสุดโปรดของฉันแล้ว แต่โค้กธรรมดามันน่าเบื่อ ฉันอยากทำให้มันกลายเป็นเครื่องดื่มน้ำแข็ง วิธีทำก็ง่ายง่ายแค่ใช้แก้วแบบพิเศษแบบนี้ มันออกมาสุดยอดมาก ได้เวลาลองแล้ว และเพลิดเพลินไปกับวิดีโอตลกๆกัน สุดยอด ฮ่า ฮ่า